ยังไม่ขึ้นเลย
ไม่มีเลยเหรอ ออกไปก่อนดินี่ไงเขาไลฟ์แล้วนี่ กด refresh หน่อยได้ไหมล่ะ refresh หน่อยหรือออกแล้วเข้าใหม่ป่ะ
เออรู้ว่า เอาได้ละ โหขึ้นตั้งนานแล้วหนีหาเลย
เออ กดเข้าไป
นานแล้วหนีหา
แล้วกดลดเสียงไปเลย ท่านผู้ชมกี่คน ในนี้มันไม่โชว์
สอง
เอาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้จะมา พบกับแม่หญิงวันนี้แม่หญิงมาในงาน Motor Expo 2024 นะคะในบูธ
2023
23 โอเคข้ามอดีตไปอดีตนิดนึงไปอนาคตสิ
ข้ามอนาคตอะไรครับเนี่ย
<laughs> นะคะวันนี้แม่หญิงพามาในงาน Motor Expo 2023 ในบูธของ Mitsubishi ของเรานั่นเอง
เดี๋ยวเธอลองดูภาพก่อนภาพชัดไหม แล้วก็ลองเพิ่มเสียงหน่อยดูเสียงหน่อยว่าเสียงชัดหรือเปล่า
เสียงชัดไหมคะทุกคน ตอนนี้แม่หญิงอยู่ในบูธของ Mitsubishi แล้วก็แม่หญิงก็จะพา มาชมตัวแอดลีดพระเอกของเราในงานค่ะ ว่ารถสวยแบบไหนมีออปชั่นอะไรบ้างมาชมตัวแอดลีดพระเอกของเราในงานค่ะ ว่ารถสวยแบบไหนมีออปชั่นอะไรบ้าง นะคะมาชมกันอันนี้สีส้มสวยๆเลย ดุมากสวยมากเลยนะคะเรามาชมกันเลยค่ะตัวนี้นะคะ เราไปดูเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบคู่204แรงม้าโอ้โหเอาอัตราเร่งกันไปสุดๆแรงม้า จุกๆกันไปเลย204แรงม้าตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะคะเดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์กันเลยค่ะ น้องก็กำลังแนะนำลูกค้าด้วยนะคะว่าเป็นไงเป็นเครื่องอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันแล้วก็เป็นเทอร์โบคู่ด้วยค่ะนะคะคุณซานเป็นไงคะตัวนี้204แรงม้า
เสียงสั่นอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้านะเดี๋ยวเธอค่อยพูดเสียงก็ได้
มาจุกๆเลยอ่ะ ได้
ก็เนี่ยอันนี้ก็คือเทอร์โบสองตัว
เห็นไหม เนี่ยเทอร์โบตรงนี้จะเป็น
เทอร์โบสอง stage
ค่ะอย่างที่บอกว่าเป็น เทอร์โบคู่2 stage ตัวนี้ของเราเนาะ สวยมาก 204 แรงม้า สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวที่หญิงพามาชมจะเป็นตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ เรามาดูภายในกันค่ะ หล่อมากๆ ใครอยากมาชมในงานขอบัตรฟรีจากแม่หญิงไม่ต้องเสียเงินเข้ามานะคะ ข้างในค่ะดูเบาะดูด้านคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้พร้อมกับที่ดันหลังแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้เลยและนี่ค่ะมาใหม่ล่าสุดค่ะเบาะหนังที่เป็นหนังกลับโอ้โหมันดูมีคลาสดูสวยหรูมากๆแล้วนั่งแล้วมันไม่ลื่นด้วย และที่สำคัญเบาะหนังกลับแบบนี้เวลาโดนแดดคุณลูกค้าไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะต่างกับตัว Ultra ยังไงมาชมค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะได้ตัว Adaptive Cruise Control ด้วย ตัวนี้นะคะจะมี Adaptive Cruise Control ให้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน4 ล้อ
เฮ้ยพี่หญิงเดี๋ยวผมไป ฝั่งนู้นด้วย
โอเคค่ะ
นี่มีคนบอกภาพสะดุดนิดหน่อยลองดู
โอเค โอเค เสียงเป็นยังไง ภาพเป็นยังไง บอกด้วยนะคะ ถ้าสะดุดเหรอ เพราะว่าในงานเน็ตจะค่อนข้างจะช้านิดนึงค่ะ คนเยอะ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เริ่มชัดละ อย่าเพิ่งนะ มาดูกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวแม่หญิงพาชมรุ่นอื่นด้วยค่ะ
มีคนดูกี่คนอ่ะ
ทีนี้นะคะ ตัวเนี้ย
มีผู้ชมกี่คนครับไม่เห็น
7 คนค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัว
อ่ะ
4 wheel drive
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ
ลิขสิทธิ์แท้ของมิตซูเนี่ยมันสุดยอดนะเราพูดบอกเข้าไป
ใช่ค่ะ ลิขสิทธิ์แท้ของมิตซูนี่สุดยอดที่สุดแล้วนะคะ แล้วเรายังมี Drive Mode ให้ถึง 7 Drive เลือกปรับสภาพตามถนนที่เราต้องการได้เลยนะคะ มีทั้งหมด
7 โหมด
7 โหมด กดเลือกได้เลย มันจะขึ้นที่หน้า
ขับขี่ได้ทุกสภาพถนนเลยจะทรายหิมะ
ถูกต้อง ใช่คือมิตซูออกแบบมาให้เราใช้ง่ายๆอะนะคะ
กรวดหิน
แล้วตัวนี้นะ ดีมากๆ สมมติว่าเราอยู่ในโหมดขับเคลื่อน4ล้ออยู่ใช่ไหมคะ แล้วสภาพถนนตอนนั้นเป็นสภาพถนนปกติแล้ว เขาก็จะปรับเป็นขับเคลื่อน2ล้อให้เราเลย โดยที่ไม่ได้4ล้อเต็มๆ ตัวนี้แหละจะทำให้ประหยัดน้ำมัน แล้วไม่กินน้ำมันด้วย ดีมากคุ้มมากๆเลย
แล้วจุดเด่นอ่ะจุดเด่นก็คือ ถ้าเกิดวิ่งทางปกติอ่ะทางดำปกติแล้วฝนตก เราปรับเป็น 4H
ใช่
วิ่งได้
วิ่งได้
รถทั่วไปที่มีรถกระบะทั่วไปที่มีขายในไทยที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อจะวิ่ง 4H ที่ความเร็ว100กิโลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ของเราอ่ะวิ่ง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะความเร็วเท่านี้ถึง120เนี่ยวิ่งได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะตัวนี้นะคะเนี่ย มันก็จะดูภายในสิ เนี่ย ตัวนี้จอหน้าก็ 9 นิ้ว Full HD นะคุณซัน
ระดับ Full HD
ค่ะ ระดับ Full HD เล่นได้ on Android Auto Apple CarPlay
มีกล้องรอบคันนะแล้วกล้องเขาชัดที่สุดในรถกระบะเมืองไทยเลย
มีกล้องรอบคันด้วย ถูกต้อง เอาง่าย
พี่พูดเสริมเข้าไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวคนดูน่าจะไม่ได้ยินเสียงผมอ่ะ
ๆใช่ค่ะ
ผมไม่ได้ใส่ไมค์
เพราะว่าตัวนี้จะออกเป็น Full HD ก็คือเอาง่ายๆ ในรถกระบะบ้านเรา ไอ้มิตซูตัวเนี้ยไอ้เจ้ามิตซูตัวเนี้ยจะชัดที่สุดแล้วถูกต้องค่ะไททันตัวนี้จะชัดที่สุดเลยนะคะดู
ไททัน จอตัวนี้จะมีอยู่ในรุ่นไหนครับพี่หญิง
จะมีอยู่จูเนียร์เมเริ่มตั้งแต่อัลต้าแล้วก็ตัว
อัลต้า
Athlete ของเราค่ะมีทั้งขับ2และขับ4เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวหญิงจะบอกราคาที่ยังไม่เปิดตัวแต่มันเป็นราคาแบบ คร่าวๆให้คุณลูกค้าฟังด้วยว่าราคามันประมาณเท่าไหร่เพราะราคายังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะคะตัวนี้เนาะดูสิแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ตรงนี้ก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ที่นี่สิ่ง
แล้วการดีไซน์เขาสวยงามมากเลยนะครับ
ใช่
นี่ดูดีไซน์แบบเหมือนแบบเล่นเปียโนเลย
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย ตัวเนี้ยที่ต่างกับตัว Ultra ตัวขับ2ก็คืออะไรคุณซันตัวนี้มี Active Yaw Control ด้วย
ถ้าเป็นขับสี่บอกลูกค้า
ใช่ขับ 4ถ้าเป็นขับ4 Athlete จะเพิ่มตัว Active Yaw Control
จริงๆตัวพามที่เป็นขับสี่เกียร์ธรรมดาตัวนั้นก็มี
มี อ๋อโอเคแล้วตัว Athlete ก็คือเอาง่ายๆตัวขับ4มีตัว Active Yaw Control ให้นะคะตัวนี้คือตัวที่ เพิ่ม
สมดุล
สมดุลในการเข้าโค้ง
การรักษาสมดุลในการเข้าโค้ง
ดีมากจะรักษาความปลอดภัยเข้าไปอีก
มาใช้ช่วยเข้าโค้งให้มัน ใช่
สุดยอดนะคะตัวนี้คืออะไรคุณซัน ตัวนี้จะมีตัวปุ่มฉุกเฉินเห็นไหมคะ ที่ขึ้นว่า SOS เห็นไหมตัวนี้จะเป็นปุ่มฉุกเฉินเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลย นะคะมีในรุ่น Athlete ด้วยเพราะตัวนี้มันจะมีตัวแอปพลิเคชัน
Mitsubishi Connect
มี Mitsubishi Connect ให้ด้วยคุณสามารถอยู่สมมติรถคุณอยู่สมุทรปราการตัวคุณอยู่เชียงใหม่คุณสามารถสั่งเปิดปิดเครื่องยนต์ได้ทางโทรศัพท์ได้เลยแม้กระทั่งเปิดปิดแอร์คุณก็สามารถสั่งการทางแอปพลิเคชันได้เลยโอ้โหสุดจริงๆค่ะตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเฉลยราคากันค่ะว่าราคาประมาณเท่าไหร่มาดูภายข้างหลังกันค่ะคุณสายว่าข้างหลังเป็นไงคะ
ทำไมไททันมันนั่งหลังตรง
เปิดไม่ได้ เขาล็อกไว้ ล็อก
ล็อกนี่ล็อกที่ประตูนี่สิ เซ็นทรัลล็อกนี่สิ
อ๋อดูสินะเปิดมาข้างหลังก็ดูสิข้างหลังก็ นั่งสบายโอบกระชับกับตัวเป็นหนังกลับเช่นเดียวกันนะคะข้างหลังก็มีที่ชาร์จแบต Type A Type
Type C กับ Type A อย่างละช่อง
Type A Type C อย่างละช่องให้นะคะอันนี้ก็คือเป็นชาร์จที่ชาร์จแบบ
เป็น power outlet
เป็น power outlet ให้ด้วย นะคะ
ด้านบนครับพี่หญิง
ข้างบนก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัว ฟลอร์อากาศให้ด้วยนะคะ
ระบบกรองอากาศ
ระบบฟลอร์อากาศให้ด้วยค่ะ สามารถปรับจากข้างหลังได้ด้วยนะคะภายในสวยงามค่ะไปดูออปชั่นข้างหลังกันค่ะ
ลองนั่งไหมลองนั่งให้ลูกค้าดูไหม
โอเค
เธอดูอันนี้หน่อยหน้าจอหน่อยว่ามีลูกค้าคอมเมนต์อะไรมาไหมเผื่อเขาอยากรู้เรื่องอื่น
นะคะ ก็คือ ตัวนี้ก็คือเนี่ยนั่งสบายนั่งสบายมากๆเลยเบาะคือนั่งสบายเบาะคือดีเลย แล้วก็ เบาะแบบเนี้ยที่โอบกระชับกับตัวแบบเนี้ยมันจะดีตรงไหนรู้ไหมคะ มันจะดีตอนที่เวลานั่งทางไกลแล้วแบบอย่างเงี้ย ตัวเราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมาโอบ แล้วมันจะทำให้ไม่เหนื่อย ตัวนี้ดีมากเลยมิตซูบิชิ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ใส่ใจรายละเอียด
ใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอน
แล้ววัสดุ
แม้กระทั่งดูเนี่ยดูที่เนี่ยหญิงโอเคมากเลย ที่ระบบฉุกเฉินนะคะ สามารถกดเรียกระบบฉุกเฉินได้เลยตัวนี้คือเลิศเลย Drive Mode อย่างเงี้ยสามารถออกแบบให้ลูกค้ากดตามสภาพถนนได้ง่ายๆ
ที่ลองดูหน่อยดูภาพมันกระตุกจริงเปล่า
เลือกกดจากหน้าจอได้เลย ก็นิดนึง นิดนึง
อืม
นะคะ ดีมากๆ ไปดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นดีไซน์แบบเนี่ยมี roll bar ออกมาจากโรงงานกระบะ liner ออกมาจากโรงงาน ก็คือตามสไตล์
ล้อ
Athlete ของเราเลยนะคะ และส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นคิ้วซุ้มล้อก็มาจากโรงงานเช่นกัน แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะคะ เป็นยาง Bridgestone ให้เลย
นี่ลูกค้าหลายท่านอยากได้นี่นะราวหลังคาพี่หญิง ราวหลังคา
ตัวนี้มีราวหลังคาออกมาจาก
อันนี้ออกมาจากโรงงานเลย
โรงงานเลยนะคะ สวยมากตัวที่หญิง ดูอยู่นี่ก็คือจะเป็นสีส้มเนาะสีที่ทุกคนมันก็จะมีถ้าเกิดเป็น
นี่กี่สีครับ
Athlete ก็จะมีสีส้ม สีดำ สีขาว
สีขาวอยู่ไหนครับ
นู่น
ห้อยอยู่ตรงนี้
<laughs> อยู่ข้างบนนี้ค่ะ ใครมาบูธมิตซูบิชิมาทักทายหญิงมั่งดิ
ปีนขึ้นไปได้
<laughs> ใครมาบูธมิตซูบิชิก็ทักทายหญิงได้นะคะ หรือจะมาดูรถคันนี้จะขึ้นไปนั่งด้วยกันก็ได้นะ <laughs> ดีมากเลย คราวที่แล้วเคยทำหนหนึ่งนี่ พาไปดูคัสซียางคัสซีใหญ่มาก
เดี๋ยว ดูตรงด้านหลังก่อน
โอเค
นี่ไฟท้าย ตรงนี้เป็นยังไงครับพี่หญิง LED
ไฟเท้าจะเป็น LED
แต่
นะคะ เป็นรูปตัว T แบบนี้
ใช่แต่ตรงนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้ไฟถอยหลอดไส้
แต่ว่าตัวไฟท้ายจะเป็น
ไฟเบรกก็ยังเป็นหลอดไส้
เห็นไหมดูอันนี้ชัดๆเลย มันจะเป็น LED แล้วนะคะ
แล้วสว่างชัดเจนนะ
ใช่ ก็คือ Athlete เนี่ย มันมีทั้งตัวขับ 2 และขับ 4 อย่างที่หญิงบอกราคาโดยประมาณการ ถ้าเป็นตัวขับ 2 อยู่ที่ราคา 1,130,000 บาท ถูกมากๆ ถูกมากๆ เพราะว่าตัว Ultra เห็นไหมคะ Ultra ขับ 2 อยู่ 1,227,000 แล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัว Athlete ขับ 2 อยู่ที่ราคา 1,130,000 ไม่เกินนี้นะคะ อันนี้คือแค่ราคาประมาณการนะ
ยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการ
ส่วนขับ 4 ราคาประมาณการอยู่ที่ 1,030,000 บาท แต่หญิงว่าไม่ถึง
300,000 กว่า
อ่ะ1,300,000ขอโทษค่ะ1,300,000แต่หญิงว่าไม่ถึงเพราะอันนี้คือราคาโดยประมาณการเท่านั้นค่ะแต่ตรงนี้เลยนะคะใครอยากจับจองตัวแอดลีกกับแม่หญิงก่อนจับจองได้เลยแม่หญิงให้ดอกเบี้ยถูก 0.99 คุณจองมาราคาเท่าไหนคือเท่านั้นราคาต่ำลงก็คือต่ำลงเลยนะคะจองก่อนคุณได้รับรถ คันแรกของประเทศเลยกุมภา
แล้วรถจะมาช่วงไหนครับ
ประมาณปลายกุมภาค่ะ เป็นเจ้าของก่อนใครทักแม่หญิงมาด่วนๆเลยเดี๋ยวแม่หญิงให้ดอกเบี้ยไปในงานเลย 0.99 1.45 ด้วยเดี๋ยวแม่หญิงให้ 0.99 ใครจองในงาน นะคะใครจองช่วงในงานเดี๋ยวแม่หญิงทำให้จะได้ลดไปก่อนใครเลยนะคะคุณซันพาไปดูคัสซีหน่อยไหมใครเห็นเขาผ่าคัสซีหรือยัง คัสซีดูสิโอ้โหใหญ่มากอลังการสุดๆเนี่ยค่ะเป็นคัสซีที่ใหญ่มากใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงเพราะอะไรผลิตจาก เหล็กที่ทนแรงดึงสูงค่ะมันจะทำให้ปลอดภัยแล้วบรรทุกของหนักได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยดูตรง
เนี่ยแชสซีของลูกค้าเนี่ยแชสซีใหญ่ที่สุดในกระบะเมืองไทยตอนนี้ละ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คัสซีของมิตซูบิชิใหญ่ที่สุดในกระบะเมืองไทยตอนนี้แล้ว นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขนของอะไรเนี่ยตอบโจทย์เลย พวกตอนเดียวก็แชสซีตัวเดียวกันนะ
ถูกต้อง
บอกลูกค้า
พวกตอนเดียวหรือกระบะแคบอะไรใช้คัสซีตัวนี้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดทั้ง4ประตูและแคปนะคะระบบของเราเป็นกระสะเทือนแบบใหม่เห็นไหมช่วงล่างออกแบบใหม่หมดเลย
นี่แอบแบบนะ
นะคะ ระยะชักยาวขึ้นและโช้คอัพใหญ่ขึ้นช่วยให้ช่วงล่างนุ่มนวลขึ้นก่อนถนนดีเยี่ยมและปลอดภัยมากขึ้นค่ะหญิงบอกเลยสุดยอด หญิงเคยพูดไปใน YouTube เรื่องของช่วงล่างแล้วนะคะว่าช่วงล่างของเราเนี่ยปรับปรุงให้มันดีขึ้นทุกอย่างใหญ่ขึ้นมันจะทำให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นไหนใครเคยที่จะมา test drive รถ All New Mitsubishi Triton ไหนมาทักทายกันหน่อยเร็วแล้วว่าลองรถแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ดูสิดูในนั้นสิ
นะคะ
ใคร
ไหนใครเคยลองรถ บ้างแล้วคะ
นี่ตัวนี้ปีกนกเป็นไงดู
ท่านผู้มีเกียรติ
โอ้โห
โช้ค
คะขณะนี้
ปีกนก
อันใหญ่มาก
เป็นเวลา 20 นาฬิกา
เบลเลอร์เลย
ใช่
30 นาทีขอเรียนให้ทราบว่าเราจะปิดงานแรกและปิดการจำหน่ายบัตรเข้าชมงานมหกรรม
ขอสปริงใหญ่มากปีกนกใหญ่มากค่ะ
มีเหล็กกันโคลงด้วย
ยานยนต์ครั้งที่
ใช่
40 ในเวลา 21 นาฬิกา
นี่เทอร์โบ
นะคะ
และท่านยังมีเวลาที่จะชมงาน
คู่มันเป็นอย่างนี้พอเวลาออกมาเป็นอย่างนี้
ดูเทอร์โบคู่นะคะเวลาผ่าออกมาเห็นไหมคะทุกคน
ทั้งบริเวณ Challenger 1-3 จนถึงเวลา 22 นาฬิกานะคะ ขอบคุณค่ะ
เทอร์โบคู่จะเป็นแบบนี้เลย
Ladies and gentlemen, the time is now 8:30 p.m.
เห็นกันไป เลยค่ะว่าคัสซีของเรา ใหญ่จริงๆและใหญ่ที่สุดในรถกระบะระดับเดียวกัน
We'll close our ticket 9 p.m. But you still have time to enjoy the 40th Thailand International Motor Expo 2023 from Challenger 1 to
ด้วย 3
หาคนเหรอ น้อยจังวะ
ไม่รู้
โอ้ โหไม่ต้องพูด
เดี๋ยวแม่หญิงจะพาดูรถคันอันนี้เราเอาตอนเดียวค่ะมาตีตู้
ไหนนี่ จะเอาไปทำกิน
นี่ถ่ายน้องสุดหล่อหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะเห็นไหมน้องสุดหล่อใครมางาน Motor Expo แบบนี้จะมีน้องนี่ใส่ชุดแดงๆนะคะคอยแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เรานะคะนี่สุดหล่อมาทุกปีแล้วความรู้แน่นปึกๆเลยนะคะตัวนี้ค่ะเห็นไหมเอาตอนเดียวมาต่อตู้ได้ใหญ่ขนาดนี้ใครอยากได้แบบนี้ทักแม่หญิงมานะใช้เงินออกรถ
ไปยืนนู่น
39,000 จบเลยค่ะแบบเนี้ย ทักมาทักมาเดี๋ยวแม่หญิงจัดให้ ตู้แบบนี้ใครอยากได้หรือจะเป็นกระบะดำตู้แช่แข็ง จะเป็นตู้ใส่ของปกติเป็นตู้ทึมปกติแม่หญิงก็รับทำหมดใช้เงินออกรถไม่เยอะค่ะเพียงแค่ทักแม่หญิงมาจะได้แบบนี้เลยเห็นไหม จะบอกว่ารถตอนเดียวของ All New Mitsubishi Triton คัสซีใหญ่ขึ้นมันทำให้พื้นที่การใช้สอยเยอะขึ้น พื้นที่การบรรทุกของได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ โอ้โหใครที่จะซื้อรถตอนเดียวไปลงทุนต้องจัดแล้วเพราะว่า มันจุจริงๆเนาะซันมัน นะคะโหและหญิงนำเสนอเลยนะภายในกว้างนั่งสบายมากเอาง่ายๆนั่งสบายเหมือนรถเก๋งเลยอะค่ะมาดูค่ะ นี่ดูภายในนี่เดี๋ยวนี้รถตอนเดียวเป็นแบบนี้แล้วนะเข้าไปฉันนึกว่ารถเก๋งค่ะ เห็นไหมภายในรถตอนเดียวเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้นะ เข้าไปนึกว่ารถเก๋งดูนี่เดี๋ยวจะนั่งให้ดูค่ะ นี่รถตอนเดียวยุคใหม่มีจอทัชสกรีน10 นิ้วค่ะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วย นะคะนั่งสบายมากๆเลยดูสิ เนี่ยโอ้โหนั่งแล้วแบบนี่แล้วใครบอกว่า ไปตามคุณผู้ชายไปส่งของนะนี่ดู เอามาตรงนี้ นี่ เอนนอนได้สบาย
นอนรอ
อันนี้คือแบบรถตอนเดียวเหรอเนี่ย นะคะต้องใช้แล้วหญิงบอกเลยรถตอนเดียวคือ work แล้วราคาตัว ตอนเดียวตัวเตี้ย แค่500,000 กว่าบาทเอง
อืม
ใช่ไหมตัวท็อปก็แค่600,000มีตัวท็อปด้วยนะตัวท็อปก็แค่600,000แต่ถ้าเกิดว่า มันเริ่มราคาที่แค่500,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ตอนเดียวขับสองมีให้เลือกอยู่สองเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ 2.4 150 ม้ากับเครื่องยนต์
ค่ะ
2.4 184 ม้าบอกคนดูด้วย
ใช่ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวเตี้ยเนี่ยเราจะได้150ม้าแต่ถ้าเกิดเป็น 4 wheel มันจะมี 4 wheel ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ตัวนั้นจะได้184แรงม้าเท่ากับตัว4ประตูยกสูงตัวขับ2ของเรา นะคะแต่โห150ม้าก็เหลือเฟือแล้วค่ะ บอกเลยดูสิข้างในเนี่ยโอ้โห ยัง นี่มีเปลี่ยนเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยเห็นไหมคะ จอทัชสกรีน10นิ้วค่ะ สุดยอด
อันนี้เกียร์รุ่นใหม่นะเกียร์6 speed
หรูหราเอาการเลยเนี่ยดูนี่ตอนเดียวนะ ลองมาดูกระบะแคปค่ะนี่ แคปจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นมันไม่ใช่ตัวสีนี้อันนี้คือเขาทำให้ดูแบบแจมๆ
นี่เป็น wrap สติกเกอร์
ใช่ค่ะเขาแรปสติกเกอร์มาให้ดีใช่ใช่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปของกระบะแคปตัวเตี้ยราคาอยู่ที่
เป็นสีดำนะ
682,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นราคาอยู่แค่ 622,000 บาทเท่านั้นเองเหมือนกันค่ะภายในก็หรูหรา มีจอทัชสกรีน10 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะแคปเปิดได้แคปเปิดได้กว้างขวางเลย นี่
ดูคนดูหน่อย
ภายในกว้างขวาง
ก็มันดูหน้าจอหน่อย
เห็นไหมคะภายในกว้างขวางแล้วก็น่าใช้
อ่าอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ได้ 150 ม้าด้วย
ใครเข้ามาก็สวัสดีคนดูเลย
สวัสดีค่ะคนดูที่เป็นกำลังใจให้แม่หญิงนะคะตอนนี้แม่หญิงอยู่ในงาน Motor Expo แล้วกำลังจะอยู่ที่บูธมิตซูบิชินะคะตอนนี้แม่หญิงกำลังจะพาชมรถกระบะแคปตัวเตี้ยของเรานะคะที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกที่ในงาน
พูดชื่อเลย
Motor Expo หญิงบอกเลยว่าตามโชว์รูมไม่มียังไม่มีรถโชว์ทั้งนั้นเลยนะคะเพิ่งมาโชว์ในงานอันนี้ก็เป็นเจ้าแคป
เออเนี่ยใครจะเอาแคปตัวเตี้ยไปใส่คอกแบบนี้ก็ได้นะ
เตี้ยของเรา เนี่ยใส่โคกแบบนี้เนี่ยแม่หญิงก็แถมเนี่ย
เราก็มีจัดโปรโมชั่นใส่คอกให้อยู่
จัดโปรใส่คอกให้เดี๋ยวแม่หญิงแถมเลยเนี่ยตัวเนี้ย ทักมาค่ะใครใช้งานแบบไหนแค่ทักมาเดี๋ยวแม่หญิงจัดเต็มให้เลยส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นแคปยกสูงมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ราคาตัวเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 821,000 อันนี้ก็แต่งให้ดูในงานเลยค่ะไปแคมปิ้ง
มันมีตัวแบบราคาเริ่มต้น740,000เลยนะ
อ่ะเหรอถ้าเกิดว่าตัวเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ 740,000 ค่ะ เหมือนกันค่ะข้างในก็หรูหราแล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะมีจอทัชสกรีน10 นิ้วเช่นเดียวกัน ใครสนใจแคปสูงก็ ทักมาได้เลยค่ะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ดูผมข้างหลังเป็นสีใช่ นี้เลยอ่ะ
อันนี้รุ่นพาม
นี่ อันนี้เป็นรุ่นพามใช่ไหมอ่ะแล้วคันต่อไปค่ะ แคปเตี้ยแต่งหล่อแบบนี้เลยนี่แต่ตัวนี้พี่หญิงบอกก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นชุดแต่งโชว์ในงานสวัสดีค่ะ ทุกคนที่เข้ามากำลังใจแม่หญิงใครอยากมีคำถามอะไรถามแม่หญิงเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะคะใครยิงคำถามมาแม่หญิงมีรางวัลให้ด้วยแต่ยังไม่บอกนะรางวัลอะไรนะคะเรามีคำถามอะไรอยากรู้อะไรบอกแม่หญิงมาได้เลยตัวนี้นะคะเป็นแคปเตี้ยตัวใหม่ All New Triton ปี 2024 ซึ่งแต่งสเกิร์ตแบบนี้ให้รอบคันคิ้วล้อแต่แม่หญิงบอกเลยนะคะว่าอันนี้เขาแต่งให้ เป็นสีสันในงานไปแต่งโชว์เป็นสีสันในงานแต่จริงในเมืองไทยมันคงจะไม่ได้แน่ๆเลยค่ะแบบนี้เพราะว่าโอ้โหแต่งสวยๆแต่สวยนะคะมีคนมาดูเยอะเลยค่ะตัวนี้มีคำถามถามแม่หญิงมาได้เลยค่ะ
แยมหน่อยคุยกับคุณแยม
คุณแยมซื้อไหมคะ อยากได้สักคันไหมคะคุณแยม นะคะสปอยเลอร์ข้างหลังนี่แม่หญิงมาจับเล่นบ่อยๆเลยมือบอลไปหรือเปล่าก็ไม่รู้จับเล่นชอบจังเลยสปอยเลอร์ข้างหลังของกระบะนะคะ อันนี้ก็ยังครั้งแรก ของประเทศไทยที่มาโชว์ในงานก็คือ All New Triton 4 ประตูตัวเตี้ยค่ะราคาอยู่ที่ 712,000 บาทเท่านั้นค่ะตัวนี้นะคะในงานจะมีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะสเกิร์ตเป็นของ
เกรีย
Extreme นะคะแล้วก็ มีตัว ล้อแม็กขอบ 18 ให้แบบนี้เลยนะคะใครอยากได้แม่หญิงก็แถมชุดนี้ล้อแม็กแบบนี้ให้เลยค่ะ สวยครบในราคาแค่ 712,000
มันเพิ่มจากเดิมเท่าไหร่หน้าเดิมตัวเก่าไปเท่าไหร่
682 นิดเดียวเองอะ 682,000 เป็น 712,000 เปลี่ยนเป็น
20,000
All New Mitsubishi Triton เครื่องเป็น 150 แรงม้าด้วยโอ้โหคุ้มจริงๆ พอเพิ่มมาแค่หมื่นกว่าบาท
30,000 สิ682
682 20,000
680,000
ไม่ถึง3นิดเดียว 20,000
จะไม่สามได้ไงอ่ะ
<laughs> เถียงการกลางไลฟ์นะคะตามนี้ตัวนี้แม่หญิงก็ทำโปรโมชั่นใครอยากได้แบบนี้ เป็นแคมเปญเปิดตัวเท่านั้นนะ
เอางี้ดูอย่างนี้ก่อนดูอย่างนี้ก่อนมิตซูบิชิกำหนดดอกเบี้ย
1.45
แม่หญิงให้
0.99 ทักมาก่อนในงานมอเตอร์โชว์เท่านั้นลูกค้าแม่หญิงคือลูกค้า
ลูกค้าแม่หญิง
VIP ค่ะ 1.45 ไม่หญิงแม่หญิงให้แค่ 0.99 ทักแม่หญิงมาด่วนๆเลย
เฉพาะ
หรือเฉพาะช่วงเปิดตัวเท่านั้นด้วยแม่หญิงบอกเลยนะคะเฉพาะลูกค้าแม่หญิง VIP ช่วงเปิดตัวหรือ จะใช้เงินดาวน์ 29,000 บาทพร้อมชุดแต่งรอบคันและล้อแม็กขอบ 18 เลือกลายได้ ทักแม่หญิงมาเลยด่วนๆตอนนี้โปรโมชั่นเร้าใจจะไปใช้หน้าเดิมทำไมใช้หน้าใหม่เครื่องใหม่ดีกว่าค่ะใครที่มองหาหน้าเดิมนะคะเปลี่ยนความคิดเถอะเพราะว่าตัวใหม่หนึ่ง เครื่องคุณได้ 150 แรงม้า 2 ใช้เงินออกรถไม่ต่างกันเลยค่ะ ยอดผ่อนก็ไม่ต่างกัน body ก็ใหญ่กว่า ทุกอย่างใหม่สดกว่า คุณซื้อไปซื้อหน้าเก่าไปคุณราคาตกแล้ว คุณมาเอาหน้าใหม่ไปเลยค่ะ เครื่องยนต์ใหม่หน้าใหม่ซื้อไปก็คุ้มค่าคุ้มราคา ราคาไม่ได้ต่างกัน เอาง่ายๆ เงินออกรถก็แทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว4ประตูปกติที่มีขายอย่างเหมือนกันโชว์หน่อยค่ะ ในงานดอกเบี้ย 1.45 เห็นไหมคะ แต่แม่หญิงให้ 0.99 ค่ะ ทักแม่หญิงมาได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้รถเล็กก็ขายดีมาก นี่ แอททาจของเราถึงมันจะออกมานานยังไงนะ ก็ขายดีสุดๆเลยค่ะ เพราะอะไรแคมเปญดี ตัวนี้ใช้เงินดาวแค่ 7-8 หมื่น ดอกเบี้ย 0% มอเตอร์ให้เท่าไหร่ 0.69 มาทางนี้ค่ะ แม่หญิงเอาไปเลยดอกเบี้ย 0% ไม่ต้องคุยกันเยอะ แม่หญิงจัดให้เนาะทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นมิราจหรือแอททามาเลยค่ะ หรือใครอยากจะได้ฟรีดาวก็ทักแม่หญิงมาได้นะ
ตัวขายดีหน่อยตัวขายดี
อ้าว ตัวขายดีคงไม่พ้นตัว Xpander Cross Xpander GT ขายดีจริงๆ ในรถระดับเดียวกันก็คือไม่พ้นเขาจริงๆค่ะ Xpander Cross และ Xpander พระเอกของงาน เพราะในงานทำไมรู้คะแคมเปญเร้าใจมากๆเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ มูลค่ารวมที่คุณลูกค้าได้เนี่ย 120,000 บาทนะ ลองดูค่ะ และที่จะเป็น Xpander GT ราคาจะอยู่ที่ 912,000 บาท ตัวนี้จะแต่งล้อแม็กให้ดูด้วยว่าเอ้ยอันนี้จะเป็นลองลงแม็กแล้ว มันก็ออกจะทรงสปอร์ตแบบนี้เลย นะคะ
เดิม
ดูโปรโมชั่นส่งท้ายปีของเรานะคะ 120,000 บาท ใครอยากได้แบบนี้ทักแม่หญิงด่วนๆมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Xpander Cross หรือ Xpander GT อ่ะเอาเป็นว่าใครออกรถกับแม่หญิงในช่วง Motor Expo แม่หญิงให้แคมเปญดีกว่า Motor Expo แน่นอนค่ะ รับรองได้ นะ เดี๋ยวจะเป็นอ่ะเดี๋ยวหญิงถ่ายรูป แบบซูมรวมๆของบูธมิตซูบิชิ มาค่ะ
นี่ Xpander Cross เนี่ยข้อดี
Xpander Cross ที่เขาบอกว่า Xpander Cross ต่างกับ Xpander GT ยังไง เอาเป็นว่ารูปทรง Xpander Cross มันก็จะมีชุดแต่งออกแนวสปอร์ตหน่อยและที่สำคัญ Xpander Cross มีระบบ Active Yaw Control รักษาสมดุลในขณะเข้าโค้ง ซึ่ง Xpander GT จะไม่มีนะคะ ตัวนี้ทำให้ Xpander Cross ราคา นิดเดียว ตัวนี้ราคา Xpander Cross จะอยู่ที่ 946,000 บาท ราคาต่างกันนิดเดียวแต่สิ่งที่ได้ก็คุ้มค่ามากๆ ในระบบของความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงถ่ายโดยรวมๆของบูธมิตซูบิชินะคะ ลืมไปเลยปาเจโร่สปอร์ตของเราเป็นไงคะ อ้าวมา ปาเจโร่สปอร์ตของเรานี่ พี่ใหญ่ของเราขายดีตลอดกาลนะคะมิตซูบิชิให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะคุณซัน
1.09
1.09 แม่หญิงให้ 0.99 ค่ะ ทักแม่หญิงมาเลยนะคะ เป็นโปรโดยรวมโปรส่งท้าย ก่อน ออกรถก่อน ปีใหม่ก็จะได้แคมเปญแบบนี้ไปเลยนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนทักมาถามโปรโมชั่นแม่หญิงได้เลยค่ะ รับรองว่าคุณมีสิทธิพิเศษเหนือใครแน่นอนนะคะ เดี๋ยวลองดูรถ ดูบูธโดยรวมถ่ายให้ก่อนที่เราจะจบไลฟ์เป็นไปวันนี้นะคะ ใครอยากได้อะไรแบบไหนแค่ทักแม่หญิงมาเท่านั้นเองค่ะ
กล้องหันหนี
อะไรนะ
กล้องหันหนี เอาดิเราจะจบป่ะคนดูกี่คน
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่หญิงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หญิงเป็นกำลังใจให้แม่หญิงหน่อยนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ เอารถไปเที่ยวก่อนปีใหม่ หรือจะไปใช้หลังปีใหม่ จองในช่วงนี้รับรองว่าคุณได้สิทธิพิเศษ เยอะแน่นอน ลูกค้าแม่หญิงเป็นลูกค้า VIP ทุกคนนะคะ รับรองคุณมีสิทธิพิเศษเหนือใครนะคะ วันนี้แม่หญิงขอจบไลฟ์สดกันเป็นเพียงเท่านี้นะคะ คอยติดตามแม่หญิงด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอออกมาดีๆ ให้ทุกคนได้ชมอีกเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ